พามาดูปลานิลครับผม นี่ เปิดต้นด้วยราคานะครับ เปิดหัวด้วยราคาโลสี่สามบาทครับปลานิลตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ ตัวนี้ตายแล้วนะครับ ตายแล้วโลละสี่สิบห้าบาท นี่ ตัวนี้ก็ตัวประมาณสองตัวโลกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาอื่นกันดีกว่า ว่ามีราคาไหนกันบ้างครับ อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาทพี่
โอ้ยังมีชีวิตอยู่เลย โอ้ ปลาสดครับเนี่ย สดจิกเลย แต่อาจจะทิ้วตลอกปอกเปลือกบ้างนะครับคุณผู้ชม ไปไปดูปลาตัวอื่นกัน อันนี้ตัวกับบ่ายสามนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้ปลาทับทิมนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบครับ
นี่หกสิบ อันนี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ดบาท
เอ่อ ตัวนี้โลแปดสิบ อันนี้โลหกสิบ โอ้ ตัวเบลอเลยครับ โอ้นี่ครับ นี่ ก็มีปลาสวายด้วยครับ ปลาสวายโลละสามสิบแปดบาทครับ โอ้ วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตอนนี้บ่ายสามนะครับ ยังเปิดร้านอยู่เลยครับ ปิดกี่โมงครับ
ไปแล้วเนี่ย
ปิดแล้วนะครับ อ๋อ ปิด ใกล้จะปิดแล้วนะครับ เปิดกี่โมง ปิดกี่โมงครับ
วันตีห้า
ตีห้า
กับสี่โมงเย็น
อ๋อ ปิดตีห้ากับสี่โมงเย็นนะครับ อ๋อครับ ขอ ขออนุญาตไลฟ์นะครับ ครับ เดี๋ยวโปรโมทให้ครับ อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวดูราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ ปลามาจากราชบุรีสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ดูกันอีกสักรอบครับ อีกสักรอบ อันนี้ทวนราคาให้อีกนะครับ อันนี้โลหกสิบ อันนี้โลแปดสิบครับ อันนี้โลละ เอ่อห้าสิบบาทครับ อ่าฝั่งนู้นโลสี่สิบห้าบาทตายแล้วนะครับ แต่ตัวเท่านี้แหละครับ อ่า จะถูกกว่าห้าบาท แล้วก็ตัวนู้นสี่สิบสามบาทนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ